โอ้ยเพิ่งอ่านเห็นค่ะฝนตกคุณแม่
ยากหลายเนาะยากไผมันคือว่าหั่นแหละ
ค่ะ ฝนมันตกแม่อันว่านก็ตกแต่เช้าๆพู้นน่ะ
เย็นชุ่มฉ่ำ
ค่ะ อันว่าสิแม่ปล่อยแล้วบ่ค่ะเห็นส่งไลน์มา
ปล่อยแล้วปล่อยให้ เอฟ ซี แล้ว
โอ้ เอฟ ซี โทรเอาแล้ว
ดูเอากับกับสิแม่นตัวเดียวกันล่ะ
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
กสิปล่อยให้เบิกทรัพย์ไปปล่อยเป็นบุญเป็นกุศลครับปัน เอฟซี
แม่
น้ำอยู่คือทอดเป็นอาทิตย์แล้ว
<laughs> ค่ะ
เห็นแต่เพิ่นไปเพิ่นไปแอบส่องเบิ่งเอ้าเฮากันยากสันดอกไปเบิ่งแต่ยามกลางคืนสันดอก
<laughs> ค่ะ งวดนี้อั่นเป็นจั่งใดแม่จับคู่มาแล้วบ่ค่ะ
จับคู่เรียบร้อยแล้วบ่หนีหาดอก
บ่หนีห้าแม่นบ่
นี่ บ่
ค่ะ เอามีห้าหยังแหน่แม่
ว่ามา แม่นหยังก่อคะ
มีมีตัวใดแหน่ค่ะงวดนี้
อันเดี๋ยวเดี๋ยวแม่อยู่ครัวเดี๋ยวอัน
โอ้จ้าจ้า
เข้าไปก่อนจ้ะเดี๋ยว
ฝันดีบ่ล่ะแม่
โอ้ ฝันดีสองคืนแล้วฝันนั่นวันพระน่ะฝันว่าเพิ่นขนของขึ้นใส่รถเก๋งให้
ขน
จนห้องหลงทีบจนบอกว่าพอแล้วพอแล้วมันหลายแล้วอัน
ป๊าด
เฮาก็ย่านรถเฮาหนักเนาะเฮาก็ห้องหลงใจ
จ้า
ไม่เอาไปให้มันเหมิดบ่เอาดอกสั้น
อืม
พอแล้วค่ะเต็มแล้วสั้นเป็นถุงเป็นถุงมัดของอันนี้อันเพิ่นให้เอาใส่รถคันนี้ไปเพราะสั้น
ค่ะ
ทะเบียนรถก็เจ็ดเก้าเจ็ดสี่นั่นล่ะ
เก้าเจ็ดสี่
แต่ว่า จ้าเก้าเจ็ดสี่ทะเบียนรถแม่หมอนั่น
ฝันแม่นบ่คะเนี่ย
ก็เลยว่าจะฝันบัดนี้คืนที่สองฝันอีกบ่เคยฝันโดนเราก็คือกันหั่นล่ะโดนไปเก็บเห็ดเห็ดปวกขาวน่ะ
ค่ะ
ขาวเจียกเพียกอยู่
เห็ดปวกขาว
ก็เลยว่าโอ้ เด็กก็สิเข้าอยู่ที่สันดอกก็เลยว่า
ค่ะ
เดี๋ยว
อืม
เอาละบ่นี่สิเอาละบ่
จ้าจ้า <chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บ
ค่ะ เอาแม่กำลังอัน อันนี้เป็นเลขคำนวณหรือว่าเลขหยังคะเนี่ย
อันนี้เป็นเลขที่คำนวณออกมา
สามตัวแม่นบ่
ค่ะสองเก้าห้า
ค่ะ สองเก้าห้า ค่ะ
สองแปดห้า
สองแปดห้า ค่ะ
แล้วก็อันจับคู่ล่าง
ค่ะ
สี่คู่มีห้าสี่ห้าแปด
ห้าสี่ ห้าแปดค่ะ
ห้าเจ็ดห้าเก้า
ห้าเจ็ด ห้าเก้าค่ะ
อันนี้เลขลับนะเลขลับเจ้าที่เคยเข้า
โอ้ เลขลับเนาะ
เจ็ดหนึ่งนะ จ้ะเลขลับเขาให้เป็นบนแปดสองเก้าสอง
ค่ะ แปดสอง เก้าสอง
แปดสี่แปดห้า
แปดสี่ แปดห้า
มีแค่นี้มีล่างสี่คู่ บนสี่คู่
แปดสองนี่เป็นบน
ค่ะเป็นบน
ห้าสี่เป็นล่าง
ขั้นมันสิลงล่างกันแล้วแต่บุญวาสนาคนซื้อ <laughs> แล้วให้วิ่งบนแปดแปดกับสอง
ค่ะ แม่หมอวิ่งหาล่างบ่ค่ะ
ค่ะจะวิ่งหาล่างเลย
ค่ะ เป็นเลขมัก
มักนะมัก
โอ้ แต่ว่าบ่ได้คำนวณคำหยัง
คำนวณสิคำนวณออกมาตกหานี่แหละ
โอ้ โอ้ ตกเลขหาล่าง อันนี้สูตรแม่หมอ
ค่ะอันนี้สูตรแม่ได้นี่ห้าสี่ห้าแปดห้าเจ็ดห้าเก้านี่ก็คือเลขเลขเข้าเลยตัวนี้ชุดนี้ชุดนี้ชุดล่างเนี่ย
ค่ะ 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 บัดนี้เลข
ส่วนมากมันจะ
วิ่งแปดกับสองนี่ ขอ อันของเลขลับบ่ค่ะ
บน แม่นตัวนี่นะชุดนี่เพิ่นให้มานี่
อื
แปดกับสองแล้วเพิ่นจับคู่ให้แปดสองเก้าสองแปดสี่แปดห้า
ม ค่ะ ที่เพิ่นจับคู่ให้นี่
ค่ะ
อันนี้อันเป็นเลขลับที่เขาส่งให้แม่หมอ
คู่นี่เลย
โอ
คู่แปดสองเก้าสองแปดสี่แปดห้านี่แหละ
้ ค่ะ
เลขวันอังคารเนาะมันละคล้ายๆเก่าๆกันกันอันเฮ็ดตกมามันเป็นมันจับคู่ได้จังซี่ล่ะ
ค่ะ อืม
จับได้จังซี่ล่ะ
แต่ว่าความฝันนี่เก้าเจ็ดสี่ย้ำความฝันอีกรอบหน่อยค่ะ ความฝันแม่หมอแม่นบ่ค่ะนี่
ความฝันน่ะวันฝันเฮาละฝันว่าเพิ่นนั่นเอารถมาให้มื้อนั้นนั่นเอารถยางรถมันซึมก็เอาไปเที่ยนึงแล้วบัดนี้มื้อนั้นเอาไปล้างก็เลยว่าย่าแม่เอ้ยปวดภายในเด้ออย่าออกยากหลายก็เลยว่าโปวดภัยโอ้อยากให้
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี เพิ่นถือสามตัวแตกอยู่แค่ตุนเพิ่นซั่นดอก
ค่ะ
รถมาฝันฝันแล้วเขาละยกถุงอีหยังบุคือจังเนื้อก็บ่แม่นคือจังอีหยังหั่นเป็นนักๆเป็นของดีนี่ละสั่นเอาไปกินเพ้ราะเขาวางซี่เขาว่าเอาไป้กินเด้อสั่นมันหลายสั่น
ค่ะ โอ โอ ค่ะ
แล้วเป็นผู้ชายขนขึ้นขนขึ้นขนขึ้นจนเต็มข้างหลังเรามาใส่บ่อหน้าเขาอีกเขาจนห้องเนาะ
โอ้ ได้คัก
ในความฝันน่ะเขาละย่านรถเขาหนักมันหนักหลาย
อืม
เต็มรถบื้อคือจนเทินขึ้นมาฮอดคอเฮาแหม
ป๊าด
อันตรงพวงมาลัยน่ะจนล้นมาใส่เฮาเฮาก็เลยฮ้องตอนนี้มันหลายแล้วพอแล้วค่ะก็เลยวางสิ
โอ้ หลายโพดหลายว่าแต่
หลายเกินเหตุเฮาก็เลยหลงห้องและโตนโลดในความฝันนั่นเบิกทราบ้
โอ ค่ะ ทะเบียนรถเก้าเจ็ดสี่เนี่ย
เฮาก็เลยว่า ทะเบียนเก้าเจ็ดสี่นะ
อ
ลองซื้อืดูมันอาจจะออกในรถนี่แหละ
ม คือสิได้คักแท้เนาะ คันฝันดีจั่งซี้ก็ทะเบียนรถก็มีสิทธิ์มา
ห้อยไปฟาดไว้ละเด้อสี่ใบล่ะ
ป๊าด
ตะกี้ก็เฮาเฮาฝันเห็นเนื้อเนาะมันก็มีเนื้อแต่ว่าผู้ชายคนขึ้นนะเฮาก็ย้านมันมันเป็นหาบัดนี้
ค่ะ ค่ะ อืม
อ๋อรอในความฝันน่ะใส่ชุดทหารพุ่นน่ะขนขึ้นให้น่ะ
โอ้ <laughs> โอ้
รอสูงขาว
ค่ะ หล่อสูงขาว
ห่วยบ่แม่นแต่เด็กปูบ่ซั่นดอกคือรอคักแต่ซั่นดอก
เออ ค่ะ
ว่าว่าอันไล่หาเบิกทรัพย์อยู่ตั้งแต่วันที่เก้าพุ่นเด้อเฮาไล่หาโตนั่นเก้าหรือสิบนี่ล่ะ
อืมค่ะอั่น <chuckles> หนูก็ เพิ่งได้อ่าน LINE เขา
อืม
เพิ่น เอ้า แม่หมอเพิ่นสิปล่อยเลขแล้วตั่วนี้ ก็เลยโทรแต่เช้าก่อน เพราะว่าทรงฝนสิตกมื้อนี้
เออ แม่นมันก็เริ่มอันมืดมาแล้วเด้นี่ทั้งนี้ก็ได้
ค่ะ มืดคือกันแม่นบ่ ค่ะ
อ่าบัดนี้ เอฟ ซี โทรมาไม่เห็นเลขแม่เลย
คือ ตัว ตัวเน้นนี่แปดห้าห้าแปดเลย
ห้าแปดค่ะ แล้วก็วิ่งล่างเลยฟันธงล่างห้าตัวเดียว
เลขล่างมาห้าอีกแม่นบ่ค่ะ
ค่ะอาจจะมาอยู่หลักสิบ
อืม อาจสิมาอยู่หลักสิบได้เนาะ
เขา อาจจะมาอยู่หลักสิบแต่ว่าส่วนมากเลขเข้ามันมักมาหลักสิบพันน่ะ
อืม
แล้วแต่เนาะไผอันมักก็ปล่อยให้เพิ่นเพิ่นบ่มักก็ก็ผ่านเอาอยากให้ถูกแต่ว่าฝันจังซี่น่ะคิดว่าเลขเข้าล่ะ
ค่ะ แม่นอยู่ค่ะแม่หมอฝันดีแรง
คิดว่าเข้า
จั่งใดก็คิดว่าสิเข้าคือกัน
ฝันดีแฮง ฝันดี
ค่ะ
ขาวจูนพูนอยู่เห็ดปวกบ้านเฮาน่ะ
อืม
ที่ถือลอตเตอรี่บ่จักสิบแปดใบละบ่งวดเนี่ยซื้อไว้
<laughs> ค่ะ
โคตรพ่อบักหม้อบักแตง
สิบแปดใบแล้ว
จ้างวดนั้นน่ะให้มีโชคทุกคนนะคะขอให้มีโชคทุกคนเลยุ
ค่ะ สาธ อยากให้ถูกเบิดซุคนเนาะคุณแม่เนาะ
จ้าเบิกทรัพย์ด้วยขอให้เบิกทรัพย์ร่ำๆรวยๆเด้อ
ค่ะ สาธุคุณแม่
ค่ะ
ค่ะ คือก็อยากให้ถูกเนาะ ผู้ปล่อยก็ดายผู้ซื้อก็อยากถูก <chuckles>
อยากให้ถูกคนปล่อยก็อยากให้ถูกขอให้ เอฟซี
ค่ะ
ถูกทุกคนสามตัวแตกไปเลย
แม่นค่ะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของแม่หมอนะครับ เอฟ ซี ครับผม ครับ ปล่อยก่อนวันเลขออกนะครับ เอฟ ซี ครับผมครับแคปหน้าจอไว้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ